True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี จากครั้งที่แล้วสาวจันจีก็ผ่านไปได้แล้ว สอง เกมพร้อมกับรับเครื่องตัดหญ้าและเงินรางวัลอีก ห้าพัน บาท เป็นรางวัลสะสมไปได้ เดี๋ยวตอนนี้เรามาร่วมลุ้นกันต่อว่าเกมอัดฉีดมหาสนุกเธอจะฉีดให้ลูกปิงปองออกจากแก้วได้สำเร็จหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
นี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนจ้าเลย
Three, two, one, go!
เลย
เอายังไปก่อน
เมื่อกี้น้องจันจีเขาด่าใครอ่ะ
เขาเป็นงานอุทานแบบน่ารักน่ารักครับ
ได้
เอามามามาไป
พัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หน่อยหน่อยหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
เอาน้ำกระบอกสองมาเติมเลย เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ๊ยออกมาสิออกมา
น้ำเบาเหมือนแมวเลยนะ
ใกล้แล้วนิดเดียว ยิงลูกให้ตกไปเลยยิงลูก จะตกแล้วปั๊มอีก ปั๊มแล้วไม่ต้องเข้าไปห้ามเข้าไปหยิบบันไดมาสามวิไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
ว้ายลุ้นใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้เพราะนึกว่าสาวจันจีเนี่ยจะไม่รอดซะแล้วแต่ปาฏิหาริย์มีจริงฮะเพราะเธอสามารถฉีดน้ำจนลูกปิงปองดันออกมาจากแก้วได้สำเร็จสุดยอดเลยครับ
ก็สามารถผ่านด่านไปได้แบบล่อแร่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ของรางวัลสะสมเงินสด ห้าพัน บาท เครื่องตัดหญ้าครับ
คุณเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เข้าไปในห้องนะครับถือว่าคุณใช้สิทธิ์สิทธิ์เดียวของคุณแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ถ้าคุณไม่ได้เข้าห้องเนี่ยหมายความว่า game over นะครับ
ตกรอบ
ใช่เก็บสะสมของไว้สองอย่างคุณจะไปต่อ
หรือจะหอบสมบัติเครื่องตัดหญ้าเน่าๆกับเงิน ห้าพัน บาทกลับบ้าน แล้วก็บอกว่าพอแค่นี้ ยังไง
ไปต่อ ค่ะ
มา
Let's go.
ไม่ทราบว่าวันนี้น้องจันจิห้อยพระอะไรมานะฮะเหนียวเหลือเกินซึ่งเกมที่สามนี้ถือว่าเธอใช้สิทธิ์ในการขอไม่เข้าห้องสมบัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เกมต่อไปเกมอะไรลุ้นกัน The Random
ลุย เข้าสู่เกมที่สี่นะครับเมื่อกี้เกมที่สามไม่ได้อะไรกลับมา ไม่ได้อะไรเลยแต่ยังดีไม่ตกรอบ และเกมที่สี่ของจันจิได้แก่เกม โลโก้ยักษ์ครับ
จริงๆแล้วไม่ยาก
เกมโลโก้ยักษ์เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องหยิบชิ้นส่วนโลโก้ยักษ์เพื่อนำไปต่อเป็นรูปโลโก้รายการถ้าทำสำเร็จภายในเวลา หกสิบ วินาทีถือว่าผ่านครับ
คุณผู้ชมครับเกมที่สี่แล้วของจันจิไกอา รอดไม่รอดนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
บนสุดเลยบนสุด พอ ล่างสุดล่างสุดต่อตรง นั่นแหละถูกต้อง
มาดีมาดีมาดี
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
โอ้โหมาดีมาดี
ไปเลยไปเลย
เวลาผ่านไป ยี่สิบหกวินาที
หนักอ่ะ
สามสิบวินาทีสบายทัน ไปเลยไปเลย
โอ๊ยหนัก
เวลาเหลือเวลาเหลือยี่สิบวินาทีใจเย็นๆ
เร็ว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  เข้าไปเลย
เข้าไปเลย สิบห้าวินาที
โอ้โหรอดด้วยรอดด้วย
สิบสองวินาที สิบวินาที
สุดยอดเลยนะครับเกมนี้สาวจันจีเนี่ยต่อโลโก้ได้เร็วและเฉียบขาดเอามากๆจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปในห้องสมบัติเธอก็ตรงดิ่งไปที่ทีวี แอล อี ดี และอุ้มออกมาเลยล่ะครับ
มา ถามจริงๆเหนื่อยไหม
อืม อืม
ลิ้มเบือเบือลิ้มเบือเบือ
ลิ้นบวมเหรอ
ค่ะ
ให้น้องให้น้องหายใจกันนะหายใจก่อน
ได้ได้
เหนื่อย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 
เอาล่ะตอนนี้นะครับเรามาสุ่มรางวัลกันก่อนรับไปทีวี
เหนื่อย
แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วครับ
สะสมอยู่นะครับมีเครื่องตัดหญ้ามีเงิน
เต้นอีกดีป่ะ
ห้าพัน บาทนะครับมี แอล อี ดี ที วี ไซส์สองนิ้วนะครับ จันจิ จะไปต่อ
หรือว่าจะแบกสมบัติกลับบ้านแล้วพูดว่าพอแค่นี้ ยังไง
ไปต่อ ค่ะ
เลยโอ้โห
Let's go ของคำยังไม่ได้เลยรีบกลับทำไม
ยอมรับเลยว่าคุณจันจีเนี่ยใจเธอสู้จริงๆเลยนะฮะซึ่งเกมที่สี่นี้เธอก็รับทีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วเป็นรางวัลสะสมไปได้ละครับ
เราเห็นชัดเจนว่านี่คือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ
ครับนี่เป็นไงล่ะ
ก็จะ รวดเร็ว แข็งแรง
โอ้โหโพสไปเรื่อยโพสไปเรื่อยเออ
โอ้ดู พุงปิ้นเลยตอนนี้พุงปิ้นเลย
เดินเดิน
ครับผมเอาละคุณผู้ชมครับผ่านไปสี่เกมอย่างสบายๆนะครับเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีทักษะมีสติปัญญานะครับเกมที่ห้าจะเจอกับอุปสรรคในรูปแบบไหน ลุ้นกัน The Random ครับ
ลุยเลยจ้า โอ้โหเกมหินหินของเราก็สามารถพิชิตได้นะครับสำหรับโลโก้ยักษ์ แล้วเกมที่ห้าจะเจอกับอะไร แล้วเกมของจันจิคือ เกม
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนสาวจันจียังรออยู่ช่วงหน้าครับ
แล้วเกมของจันจิคือ เกม โดดโป่งแตก
เกมโดดโป่งแตกเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องใส่หมวกเข็มแล้วกระโดดทิ่มลูกโป่งให้แตกครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
จันจีครับ
เลย
ขอให้โชคดี กับ The sixty second game
หกสิบวิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง อย่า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 กระดิกหัวอย่ากระดิกหัว
เอออ่า
ตรงนั่นแหละอ่า นั่นแหละโอเค โอเค
ระวังหัวโขกเหล็กนะลูก
ตรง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 อย่ามองหน้า
อ่า
มามามานี่มองนี่มานี่ ใกล้แล้ว นี่นี่นี่มาตรงกลางให้มันลูกนั่งกิ้งก่อนเอาลูกนี้ก่อนลูกนี้ ตรง โอเค
ไอ้คุณอย่าโอบน้องอย่าโอบน้องทำไรทำไร
ช่วยช่วยขวาหน่อยขวาหน่อย
ฉวยโอกาสฉวยโอกาส คุณอย่าฉวยโอกาส
นั่นแหละ เขาบอกให้ช่วย
อีกนิดนึง
สามสิบวิเหลือเหลือเหลือโอเค
อ่ามามา
โอเค
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาไปเองเวลาเหลือเหลือ ตรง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  ตรงตรงตรงอย่ากระดิกหน้าอย่ากระดิกหน้า เออไป เอาละ
เหลือเวลาอยู่สิบเจ็ดวินาที
ไป
เอากับนางสิ โอ้โห
แหมช่วงแรกเนี่ยดูหนูจันจีเนี่ยจะมงไม่เข้าเป้าเลยนะจ๊ะแต่พอมาช่วงท้ายๆเนี่ยดูเธอจะจับจังหวะได้ดีขึ้นซึ่งพอลูกโป่งแตกจนครบสาวจันจีเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปคว้าสร้อยคอทองคำออกมาได้สำเร็จละครับ
อ๋อ
โอ้ดูท่าดูท่า
สุดยอดเลยนะครับมา
แต่หน้าแต่หน้าตา หน้าตาเหมือนปวดเลยเมื่อกี้ที่เราเดินออกมา
ใช่
แต่ท่ายังเซ็กยังเซ็กซี่อยู่
เมื่อกี้อาจจะรีบรีบไปหน่อย ทองหายไปไหนลูก <laughs>
ให้ใจให้ใจให้ใจกันเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมจันจีเหนื่อยไหมเกมนี้
ไม่เหนื่อยเลยพี่
สบายมากฮะ
น้องไม่เหนื่อยผมเห็นคุณภูมิอ่ะพยายาม
สบาย
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
จ้าจ้าจ้า
อะไรอะไรอะไร
จ้า มันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
กำไรชีวิต
มามามาทางนี้มามามา
ถ้าไม่ช่วยนี่ไม่เข้าแล้ว
มามา ถามน้องเขาหรือยังว่าน้องเขาจะให้คุณช่วยหรือเปล่า
อยากให้เขาได้ของรางวัลกลับบ้านไป
คุณอยากจะให้น้องเขาได้ของรางวัลหรือคุณอยากอย่างอื่น
น้องเขาก็ได้รางวัลของเขา ผมก็ได้รางวัลของผม
เอาละครับในรอบนี้น้องจันจีนะครับรับไปก่อนสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงนะครับ
เรียกว่ามาถึงด่านสี่ตอนนี้จันจีก็ตอนแรกมาเป็นนักร้องมาดสวยเซ็กซี่
จ้า
ตอนนี้ยืนปากเบี้ยวหน้ามันจักแร้แฉะหมดเลย
เปียกมากพี่
เปียก หน้าหน้าผานี่อย่างแฉะเลย
เออเขาใช้
อืม
energy
ได้ค่ะ energy
ดีแล้วสมัยที่เขาบอกว่า strong is the new sexy
ครับ
ผู้หญิงที่แข็งแรงคือผู้หญิงที่เซ็กซี่นั่นเอง
นี่
คุณจะไปต่อ
หรือห่อสมบัติกลับบ้านแล้วพอแค่นี้
กองเชียร์บอกไปต่อ
พอแล้วค่ะ
เอาละครับเรามาสรุปของรางวัลของจันจีกันสักเล็กน้อยนะครับเครื่องตัดหญ้าสามล้อหายไปล้อหนึ่งนะครับเงินสด ห้าพัน บาททีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วแล้วก็สร้อยคอทองคำเส้นนี้หนักหนึ่งสลึงจ้า
โอ้
จบแบบสวยๆสวยงาม
สวยงามสวยงาม
ค่ะ
ฝากผลงานหน่อยครับจันจีครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับวงไกอาค่ะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ
ครับ
Love Me Please ค่ะเข้าไปดูได้ทาง YouTube เพิ่มยอดหน่อยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสี่เก้าสี่หนึ่งหกหกหรือทาง
อ่า
iTunes Store ค่
โอ้โห
ขอบคุณมาก
ะ
จำแม่นมาก
นะครับน้องสาวคนสวยของเราจันจิไกอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เหนื่อยก็พักก็คิดถูกแล้วนะจ๊ะซึ่งครั้งนี้สาวจันจีก็รับของรางวัลกลับไปเยอะเลยทีเดียวทั้งเครื่องตัดหญ้าเงินรางวัล ห้าพัน บาททีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วและทองคำหนักหนึ่งสลึงครับ
เอาละครับตอนนี้แขกรับเชิญท่านต่อไปรอเราอยู่แล้วไปพบกับเขาเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ตะคริวตะคริวกิน
เดี๋ยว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 
ตะคริว
ตะคริวตะคริว
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคุณเอเอพีรวัตรเขาบอกการกลับมาครั้งนี้ไม่ต้องการเงินรางวัลอะไรทั้งนั้นผมขอพิสูจน์ตัวเองให้โลกรู้ว่าคนอย่างเอเอไม่ได้จบที่เกมแรกเสมอไปนะครับ
คุณเอ
ครับ
คุณมาทำอะไรแต่
ขอแก้ตัว
บอกว่า
อ๋ออยากอยากมาลุยใหม่
ถูก
แต่วันนี้คุณมาแบบนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเส้นเด็กเส้น
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี่ยจะไม่มีการแรนดอมแล้วจะเป็นเกมที่
ครับ
ภูมิเลือกเกมหนึ่งผมเลือกให้คุณเกมหนึ่ง
อ่าอย่างนี้เลย
คุณผ่านด่านได้คุณอยากหยิบอะไรในห้อง
เรียกว่ามาแก้ชื่อเสียงให้ตัวเองเท่านั้นเอง
หยิบไป เออ
ครับ
ว่าคุณไม่ได้คุณไม่ได้ นะครับผม
จริงๆครับ
ไม่ใช่ว่า วันนี้เรารู้แล้วว่าเอเอไม่เดียวแต่เอหน้าด้วยที่กลับมานะครับผม
ทำไมฮะ เรามาเริ่มเล่นเกมดีกว่า
เราจะไม่ดูของเลยไหม
ไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ต้องดูครับผมรู้หมดแล้วข้างใน
เกม เออ
สามารถหลับตามองได้ครับ
เอางี้ดีกว่างี้ถ้าคุณผ่านด่านแรกที่ผมเลือกได้คุณจะเลือกอะไรออกมา สมบัติ
ผมคงจะเลือกสิ่งที่เบาที่สุดครับ
สิ่งที่ค้างคาใจ
ตู้เย็นครับ
นี่ ได้ได้มาเอาละครับเกมนี้ไม่มีการแรนดอมนะครับนี่คือเรียกว่าเทปพิเศษเลย
คุณเอครับ ครับ
ไม่ต้องเลือกกันผมเลือกเองเกมแรกตักทรายครับ
เกมตักทราย เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องตักทรายใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ให้ครบ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ถ้าทำสำเร็จภายใน หกสิบ วินาทีถือว่าผ่านครับ
คุณพร้อมไหม
จัดไป
พร้อม
ขอให้คุณโชคดี กับ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน
Three, two, one, go!
เลย โอ้โหไวมากครับไวมาก นี่ฮะเป็นการ cardio เลยอย่างดี
เวลาดีเวลาดี เหลืออีกสี่สิบสองวินาทีจะครึ่งทางแล้ว
เร็วหน่อยห้าสิบโลแล้ว ครึ่งทางแล้วเพื่อน เออ นั่นแหละนั่นแหละหกสิบแล้ว
จังหวะดีจังหวะดี
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
เวลาเหลืออีกสามสิบวินาที
แปดสิบโลแล้วแปดสิบโลแล้ว
ได้อยู่
เริ่มหมดแรงหรือเปล่า เก้าสิบโลแล้วเร็วเร็ว
สองพัวสองพัวอยู่แล้ว ตักตรงนี้ตายเยอะพัวสุดท้ายพัวสุดท้าย ไปเลยเข้าห้อง
ไปหยิบของออกมาตู้เย็นตู้เย็น
สิบวิ เร็ว
เร็วเร็ว
ทองทองทอง
โอ้โห
แหมเป็นไงล่ะฮะลีลาการตักทรายของคุณเอจ้วงเอาจ้วงเอาได้เร็วมากๆซึ่งพอตักจนครบหนึ่งร้อยกิโลกรัมเขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นวิ่งเข้าไปลากเครื่องออกกำลังกายออกมาก่อนล่ะครับ
ในที่สุดก็ได้มา
อ้าวอ้าวอันนี้มันไม่มีล้อหรอครับ
ไม่ใช่จักรยาน
อ้าวมันไม่ใช่จักรยาน
มันเป็นจักรยานออกกำลังกาย
อ้าวผมก็นึกว่าจักรยานปั่นผมจะปั่นไปซื้อก็ติ๊บครับ
ครับผม
โอ้โห
หาไหมมุกที่คุณเล่นเนี่ย เพราะไป ไป
ผมขอ
เออจิ้งหรีดอยู่ไหนครับเนี่ย
ผมขอไว้อะไรให้กับมุกของคุณเอเอหน่อยนะฮะ
หรือว่าตอนนี้คุณเอสามารถล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จแล้วนะฮะซึ่งเกมที่หนึ่งนี้เขาก็รับเครื่องออกกำลังกายเป็นรางวัลสะสมไปได้ละครับ ช่วงหน้าความมันความโหดจากเกมยังรออยู่ห้ามพลาดนะครับ
เอาล่ะ
เอเอเอางี้
ครับ
เขาได้จักรยานมาแล้วหนึ่งอัน
คือเทปนี้เป็นเทปพิเศษคุณผู้ชมครับเพราะว่า
โอเคครับ
คุณเอเนี่ยมาออกรายการเมื่อ อ่าสักพักมาแล้ว
สองวันที่แล้วอ่ะ
ตกรอบแรกไป เลยขอแก้มือเพราะฉะนั้น คุณเลยได้จัดเกมนี้ให้เขา
ใช่ผมชอบเกมตักทรายที่สุดเพราะว่ามันเป็นการทรมานแขกรับเชิญ
คุณก็เรียกว่า โหดร้ายกับเพื่อนมากเกินไป
มันเหนื่อยมากเลยครับ
ใช่
งั้นเกมที่สองภูมิเป็นคนเลือก
เดี๋ยวผมเลือกให้เองเพื่อนรักของผมอยู่แล้ว
ผมก็อยากรู้ว่าคุณรักเขาแค่ไหน
ครับ
เป็น ซี อี โอ ของบริษัทผม
ครับ
เพราะฉะนั้นผมขอเลือกเกมง่ายๆที่คุณได้ถนัดตักทรายผมว่ามันโหดร้ายเกินไป
เอามา
ผมจัดเกมง่ายๆกับเพื่อน
เอาง่ายๆนะตักนุ่น
เกมอะไร
จัดมาทีมงาน ตักหินครับ
โอ้ยอันนี้มันไม่ออกง่ายนะเนี่ย
เกมจอมพลังตักหินเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องตักหินใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลาหกสิบวินาทีครับ
มาแล้วครับเกมนี้
เบาๆเพื่อเพื่อนตักหิน
ผมเริ่ม ผมเริ่มเปลี่ยนใจมาชอบเกมนี้แทนแล้ว
เออโทษนะครับเดี๋ยวผมไปขับจักรยานกันแป๊บนึง
ครับผม
ยังคุณต้องแข่งก่อนด่านนี้
คุณอยู่ตรงนี้คุณอยู่ตรงนี้
อ่านึกว่าถึงมือนี้ให้ขับจักรยานครับ
เอา no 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 ให้คุณไว้
ถุงมือเนี่ยไว้สำหรับตักหิน
ป้องกัน
นี่คุณจะบ้าไหมผมตักหิน
มันไม่ได้ มันไม่ได้ตักอะไรมากมาย ผมขอแค่ หกสิบกิโลพอ
คือจริงๆต้องร้อยโลแต่ว่า
คุณเป็นเพื่อนรักผม
เออ
ชีวิตผมไม่ถึงซี อี โอมาตักหิน บ้าหรือเปล่าเนี่ย
สรุปว่า ซี อี โอ แปลว่าอะไร
ซี อี โอ แปลว่าอะไรปัจจุบันนี้ยังไม่รู้เลยครับ เห็นมันมันพูดกัน
คุณอย่าทำให้คนอื่นเขาคิดว่าคุณ
โอเคครับแปลว่าอะไรครับ
พูดน้อยๆไง
Chief Executive Officer
แล้วมันคือชีฟยังไงครับถูก
ชี้ที่แปลว่าแกะเริ่มเลยดีกว่าคุณเชิญที่จุดสตาร์ทได้แล้วคุณเอครับ
ไปเลยไปคุณไป
เดินครับ
เรามาดูกันหนุ่มกำยำ จะไปรอดหรือเปล่าหกสิบกิโลพอ ขอให้คุณโชคดี
มา
The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
ผมเดินช้าๆด้วยครับ
ชิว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 
ดู
มันหกหมดแล้ว
ครึ่งทางแล้ว อีกยี่สิบโลเพื่อน
โอ้โหทำได้ดีทำได้ดี
เวลาเหลือเยอะ
นะร้อยโลทำได้สบาย
น่าไหวไปเข้าห้อง เข้าห้องเลย
เอ๊ะทำไม่ถึงร้อยโลไปเลย
โอ้ก็ได้
ออกมา
โอ้ยคุณเอครับอยากถามจังฮะว่ากำลังตักสำลีอยู่เปล่าครับเนี่ยเพราะดูมันง่ายเหลือเกินซึ่งพอตักจนครบหกสิบกิโลกรัมดูเหมือนแรงแกจะยังไม่หมดเพราะเล่นลากตู้เย็นออกมาอีกเครื่องละครับ
เขาขนแต่ของใหญ่ออกมาทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ถูก
เป็นยังไงบ้างหกสิบ
นี่อุตส่าห์ต่อให้
นี่จริงๆเนี่ย
กิโล
เหนื่อยไหมเหนื่อย
ตักได้ถึงร้อยเลยครับ
ถึงไหมถึงไหม
ถึงครับ
เล่นอีกทีไหม
แต่ผมเนี่ย slow down ไว้ครับ
อ๋อนี่คือชิว
ชิวๆครับ
โอ้โห
ๆธรรมดาได้ คุณผู้ชมครับตอนนี้คุณเอเอเนี่ยเอาเครื่อง ออกกำลังกายมาหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ตู้เย็นขนาด หกจุดแปด คิวออกมา ถามเลยดีกว่าคุณจะไปต่อ
หรือว่าพอแค่นี้ ยังไง
เอาจริงๆนะครับ
ครับ
ผมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมุงนี้ได้มุงนี้ได้มุงนี้ได้
อันนี้ได้
มุงนี้ได้มุงนี้
อันนี้
มันเลื่อนจริงๆครับ
ได้
อันนี้ได้อันนี้ได้
มุงนี้ได้มุงนี้ได้
อันนี้ได้เดินแล้วล้มไม่ได้
เออ
แต่กี้จะพูดอะไรกูเลยอ่ะ
คุณกำลัง
เมื่อกี้บอกว่าเอาจริงๆนะครับ
คุณกำลังบอกว่าเอาจริงๆนะครับ
เมื่อกี้บอกเอาจริงๆ
ไม่เดินไปแล้ว
เออ
โอเคครับ เอาจริงๆนะครับ
แน่ ท่าเยอะที่เองเลย
ไม่ไปครับ
เออ ทำไมคุณรีบกลับบ้านจังเลย
ทำทำไมทำไม คุณช่วยฝากไว้หน่อยนะครับว่าช่วงนี้คุณมีผลงานอะไรบ้างครับ
เอาอีกแล้วเหรอครับ
เอาอีกแล้วฮะเอาอีกแล้ว
ขายของหน่อยขายของหน่อย
ตอนนี้นะครับเอ่อก็มีวูฟเวอรีนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ อันดับหนึ่งของคนไทยครับ
ครับ
ถูกต้องครับพวกเรานะครับก็มีวูฟเวอรีนครับ
ดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอเอพีรวัตรครับ
ครับ
ผมน่ารักที่สุดเลย
เสื้อวูฟเวอรีนครับเสื้ออันดับหนึ่งครับ
ดีครับ
เย้
ขอบคุณครับ
ละครที่เล่นอยู่ละครที่เล่นอยู่ของ True for You ใช่ไหมครับ
เออ
เอ่อ True for You ครับเจ้าเวหาครับเจ้าเวหานะครับติดตามด้วยนะครับละครฟอร์มยักษ์ครับมีหกสิบกับตอนครับผมประมาณหนึ่งตอนครับ
เจ้าเวหาเจ้าเวหา
โอ้
ฝากด้วยครับ
ห้ามพลาดนะครับ
ครับ
ถ้าพลาดแม้ตอนเดียวอาจจะไม่ได้เจอคุณเอเอ
ถูกครับ
ขอบคุณครับเอเอพีรวัตรครับ
ถ้าจะบอกว่าคุณเอคือมนุษย์จอมพลัง หรือบ้าพลังก็ไม่ผิดนะฮะ เพราะแรงแกเนี่ยเยอะเหลือเกิน ซึ่งวันนี้คุณเอก็รับของรางวัลเครื่องออกกำลังกาย และตู้เย็นกลับไปได้สำเร็จละครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือให้หนูเต้นหรือพี่เต้น
ช่วยกันเต้น
เต้นด้วยกันเต้นด้วยกัน
เต้นด้วยกัน ลองได้เหรอคะ
ลองได้ลองได้
ได้ไหม อ่ะ
ได้ค่ะ
แต่พอดีไม่มีเวลาแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
แกล้งน้องจ้าจ๋าทำไม
บันได
บันไดบันไดบันได แล้ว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 
อะไรนะ